มัลลิกามองว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เอง จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนหรือยัง
จริงๆเรื่องของการเปลี่ยนนะพูดกันทุกคนนะคะแคนดิเดต หัวหน้าพรรคซึ่งผู้สมัครทุกคนแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคุณนราพัฒน์เองก็ดีไม่ว่าจะเป็นดิฉันเองก็ดีและไม่ว่าจะเป็นท่านอื่นๆที่มีความสนใจและแม้กระทั่งอดีตหัวหน้าพรรคที่ก่อนหน้านี้มีคนอยากจะเสนอชื่อท่านกลับเข้ามาเพื่อที่จะชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะคะทุกๆคนพูดถึงเรื่องการ change การเปลี่ยนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครคนใดนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเป็นสำคัญที่สุดละเพราะถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยนะคะการเปลี่ยนเนี่ยมันมีนวัตกรรมหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะไม่รักษาของเก่าและไม่ใช่เรื่องที่จะไม่สืบสาน อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดีอะไรที่มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์และอะไรที่มันเป็นธรรมนูญของพรรคนะคะหลักการเหล่านั้นที่มาของพรรคต่างๆเหล่านั้นเรารักษาและสานต่อนะคะแต่ขณะเดียวกันการเปลี่ยนก็คือดิฉันมองว่า ทุกคนคิดถึงเรื่องของการใช้นวัตกรรมทุกคนคิดถึงเรื่องของการใช้ voter ที่มีเสียงเท่าเทียมกันทั่วประเทศทุกคนคิดในแง่ของการที่จะให้สมาชิกนะคะมีบทบาทเท่าเทียมกันและทุกคนก็คิดในแง่ของการที่จะให้พรรคเนี่ยนะคะได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ New Normal แล้วก็มีการบริหารจัดการโดยปฏิรูปอย่างจริงจังการปฏิรูปเนี่ยมีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อบังคับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติมด้าน solution ด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะคะในการมาจับสัญญาณสมาชิกต่างๆหรือแม้กระทั่งรูปแบบอื่นในการที่จะเชื่อมสารกับทางพี่น้องประชาชนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงมองว่านวัตกรรมใหม่ๆนะคะกับการปฏิรูปที่เป็นแนวทางที่เป็นทิศทางที่มันเหมาะสมกับยุคสมัยอันนี้สำคัญที่สุดทุกพรรคเขาก็คิดแต่ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็อยากจะให้ องค์คาพยพของเราเนี่ยนะคะได้ได้เห็นศักยภาพของคนทุกรุ่นแล้วก็นำพาเอาเครื่องมือซึ่งจะเป็น สิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมนะคะมาสอดรับกับการใช้วิถีชีวิตในแบบ New Normal ในโลกสมัยใหม่นะคะให้มัน เร็วที่สุดอย่างเงี้ย
การออกมาประนามสสด้วยกันเองของคุณเฉลิมชัยเนี่ยนะครับคุณมัลลิกามองว่ารุนแรงไปไหมครับ
คือ เอาตรงๆเลยนะคะก็คือว่าก็ต้องเห็นใจคุณเฉลิมชัยเขาด้วยนะคะจริงๆแล้วเขาก็มีความตั้งใจสูงเป็นเลขาธิการพรรคที่ทุ่มเท แล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคที่มีความตรงไปตรงมาแล้วเขาก็ทุ่มเทเสมอในการที่ทำให้พรรคเนี่ยได้คะแนนเสียงกลับมานะคะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากจะเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระแสและก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการร่วมรัฐบาลด้วยหลายอย่างมากมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นอกจากเราจะให้ความรู้สึกเห็นใจแล้วก็เข้าใจนะคะอดีตเลขาธิการพรรคคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะท่านเลขาธิการพรรคคือเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ที่ที่ มันไม่มีใครอยากจะทำให้มันเกิดปัญหาเพียงแต่ว่าความคิดเห็นมันไม่ไม่สอดรับกันเท่าไหร่นักซึ่งมันต้องหาทางในการที่จะปรับจูนนะคะคิดว่านะคะ พูดตรงๆเลยนะคะเราอยากจะให้กำลังใจท่านเลขาเฉลิมชัยเพราะจริงๆแล้วเขาก็ ค่อนข้างที่จะต่อสู้และฝ่าฟันและก็ลำบากมามากกับการที่จะต้องนำสสกลับมาได้ ยี่สิบห้า คนนะคะอันนี้ต้องให้กำลังใจกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันมองว่า ในมุมที่ว่าใครจะมองว่าท่านเป็นปัญหาหรือไม่เนี่ยดิฉันว่าไม่มีนะ มันเพียงแต่เป็นเรื่องของทัศนคติกับความคิดเห็นมันไม่ตรงกันมันไม่สอดรับกันนะคะเพราะฉะนั้นการหารือคือทางออกที่ดีที่สุด ในโครงสร้างสองโครงสร้างที่บอกเมื่อสักครู่นี้จะเป็นมิติใหม่คือโครงสร้างของคณะที่ปรึกษาของพรรคกับโครงสร้างของคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่สามารถที่จะมาเชื่อมกันได้ก่อนหน้านี้มันตัดสินใจเฉพาะเรื่องของคณะกรรมการอย่างเดียวนึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันเกิด deadlock เนี่ยนะคะเราก็เอาคณะกรรมการกับคณะที่ปรึกษามาร่วม ให้คำปรึกษาหารือประชุมกันเพื่อจะได้หาทางออกของของตรงนี้น่าจะได้ solution ที่ดีที่สุดเราไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเราก็ เป็นเพียง voter ของของการประชุมครั้งนี้ เราก็มีความรู้สึกอีกเช่นเดียวกันว่าเราก็เข้าใจอีกส่วนหนึ่งที่มีความคิดเห็นว่าเรายืนหยัดในเรื่องของนะคะ อุดมการณ์พรรคและเราต่อสู้อะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เห็นอะไรมาค่อนข้างมากแล้วเราสภาชุดก่อนๆหน้านี้นะคะประชาธิปัตย์ก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการถกเถียงถามแล้วก็ในการที่นะคะช่วยตรวจสอบนะคะรัฐบาลและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเป็นรัฐบาลชุดที่เราเคยตรวจสอบเนี่ยนะคะความท้าทายนั้นก็เกิดมันจึงทำให้สมาชิกเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำหน้าที่ที่จะแสดงศักยภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยมากกว่าซึ่งเราก็เข้าใจอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นก็ตามแต่เนี่ย ไม่ว่าจะคิดเห็นในทางใดมันต้องมีข้อสรุปนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีการหารือกันทั้งสองส่วนก็คือทั้งในส่วนของคณะกรรมการชุดรักษาการกับคณะ ชุดที่ปรึกษาของพรรคเพื่อโครงสร้างนี้มันน่าจะ ได้ ข้อเสนอแนะได้ข้อแนะนำได้ข้อปรึกษาที่มันตกผลึกที่สุดอะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้สมาชิกทั่วประเทศได้สบายใจและไม่เกิดปัญหาอื่นๆตามมาและก็พร้อม พร้อมให้ให้พร้อมจริงๆแล้วค่อยเชิญ voter หรือเชิญสมาชิกเนี่ยมาร่วมประชุมมันจะได้ไม่เกิดปัญหา ทุกฝ่ายทุกพรรคนะคะเราจะไม่มานั่ง แบ่งแยกนะคะว่า ก้อนนั้นกลุ่มนี้หรืออย่างไรเรามองว่าควรที่จะดูที่กติกาของสังคมแล้วก็กติกาของข้อบังคับต่างๆรวมทั้งดูที่กติกาของประเทศถ้าเกิดทุกฝ่ายเนี่ยผ่านกติกาต่างๆเหล่านั้นมาได้เนี่ยนะคะดิฉันก็มองว่าทุกฝ่ายก็มีความชอบธรรมในการที่นะคะจะทำหน้าที่หรือตัดสินใจในทางหนึ่งทางใดการที่จะมานั่งนะคะ แบ่งระบอบนะคะหรือว่ามานั่งในการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สบายใจต่อความขัดแย้งและความแตกแยกอีกเนี่ยที่มองว่ามันก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่นะกับการที่จะแก้วิกฤตออกจากนี้ต้องยอมรับนะคะว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ยเราก็ทำเต็มที่และบรรยากาศแบบนี้มันคือบรรยากาศแห่งเสรีประชาธิปไตย พรรคที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้มันเหมือนกับว่าใครก็สั่งใครไม่ได้ แต่ละคนก็ใช้เสรีภาพของตนเองแต่ละคนก็ใช้เอกสิทธิ์ของตนเองและแต่ละคนก็ใช้ความคิดเห็นของตนเองอย่างเต็มที่อันนี้คือมัน ฟรีเสรีประชาธิปไตยอย่างมากอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนนะคะแต่แน่นอนว่าเราอาจจะต้องเรียกร้องหาความสามัคคีเรียกร้องหาเอกภาพซึ่งตรงส่วนนี้เราก็จะหา solution ที่ดีที่สุดก็คือว่าให้โครงสร้างของคณะทำงานทั้งสองส่วนคือคณะที่ปรึกษากับคณะกรรมการและชุดรักษาการหาทางออกเพื่อที่จะได้ solution ที่ดีที่สุดในการที่จะเป็นทางเลือกนะทีนี้ส่วนสมาชิกพรรคกับส่วนพี่น้องประชาชนที่อาจจะนะคะคอยติดตามสถานการณ์ต่างๆอยู่เนี่ยนะคะ ดิฉันเองก็อยากจะให้กำลังใจนะคะสมาชิกแล้วก็ทุกคนนะคะไม่ต้องตกใจเพราะประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะ คิดกันแรงๆอาจจะแสดงออกกันแรงๆนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะมีทางออกแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะตกผลึกและในที่สุดแล้วมันก็จะต้องสามารถในการที่จะจูนเข้าหากันได้อย่างเงี้ยค่ะ